ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่วงย่ำแมลงครับ เอาเบิ่งมาของไผ่สีแท้ของไผ่สีเทียมครับมาเบิ่งช็อตนี้แหละครับ ผมไปมาแล้วคุณบูปลาบูดงไปมาแล้วครับ
ง่ายเหรอวะ ปันผากมา ว่าถึงไงโพด ถึงไงอ่ะถึงไงอ่ะ
บ่อมันยุบได้นี่ดินเก่ามันยังขึ้นง่ายกว่านี้เด้ ดินเก่ามันบ่ต้านมันบ่หนืดเด้ ครับ ตัวปูใหม่ เขาก็ขึ้นมาเนี่ยขึ้นไปกลับรถอยู่เครื่องบ่หันนั่นบางงาโตกระถอยไปใส่อีกคนว่า บัดนี้มันหันหัวลงไปแล้วก็ข้านกลับมันจะไปกลับใส่ไปเนี่ยมึงไงเป็นหยัง อย่าเฮ็ดคักเด้อ สิถามว่ามันง่วงนี่แหละ สบาย บายใจ ลงกันไหมลงกันไหม โอ้ยมันก็ถอยไปไว้เนี่ยเถอะเว้ย เห็นคือของมันคักนี่ ถามมึง130เดือนนี่ ถามมึง130ขึ้น มาเปิดเทอร์โบป่ะ ฮะเปิดเทอร์โบป่ะ ลุงก็เปิดเทอร์โบป่ะ ยางหัวป่ะป้อมเส้นนอกกัน มันคือเบากลาง
เลิกแกนผู้ใด เลิกแกนผู้โดนเนี่ย ไปยังได้ยังหมดครับ แอน
ยังเขานี่
เนี่ย วันนี้นักยางคนผู้น้อยๆจังจัง โอ้ยย่านขึ้นบ่ได้
<laughs> เออ โอ้ย
เร่งเด้อบ่ต้องเร่ง
175เดิมๆมันมาบ้านๆ175บ้านๆ
ใส่ทั้งหน้าน้ำแม่ใส่แต่ทั้งหลังหลายสิโยกล้อหนักอ่ะ
เอามันเป็นออกตัวสมบัติต้น เบอร์โทรโตคือโทรปติดป่ะ
ไปเปลี่ยนเบอร์ใหม่เลย
เบอร์ที่เคยโทรหาล่ะเบอร์ใดบุ
ไปเปลี่ยนเบอร์ใหม่
มาครับมาดูครับ โชคปอมปอมเจริญทรัพย์ เครื่องกำลังมันหลาย ย่านแต่มันเบิดนี่ของเฮากันให้แท็กซี่บ่ได้เลยเฮ็ดเล่นบ่ได้นี่เบิดเลยนี่เอื้อก็ได้คันบ่ส่งไว้ ถ้าบ่เติมไว้ นี่ละ
ไปบ่ได้ฝังลงด้วย
เดี๋ยวเบิ่งเรเดียนน้ำสิเป็นจังไดมาแม่มาแม่
ไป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 อยู่ที่เปีย
มา103 103
เห็นแต่หัวครับ เห็นแต่หลังคา มาเบิ่งคันนี้ครับ NQR 130 ครับ Isuzu NQR 130 ครับ รถกระบะ 3 คิว รถดำ6ล้อกระบะ3คิวครับแล่นในกรุงเทพ มาท้ายครับ ซ้ำนี่เขาออกง่ายช่วงสั้น คือแต่ผมนี่มันกระบะประมาณ5คิว พร้อมหรือยังครับพร้อมแล้วขึ้นมาเลย พร้อมเลยสัญญาณพร้อมเลยสัญญาณเลย มาแล้วบอกมาแล้วบอก ขึ้นมาแล้วบอก มา3 2 1ไปขอให้เจ้าโชคดี ทีมงานโชคทวีชัย3 2 1ไปครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ3 2 1ไปขอให้เจ้าโชคดีทีมงานโชคทวีชัย สบายครับสบาย แจ๋วนี่ครับกระบะ3คิว ซับสองเลยเดี๋ยวนี้ซับสองเลยเดี๋ยวนี้ มาเบิ่งครับ145ครับ NPR 145บ่แม่น115เด้นี่ รุ่นใหม่ล่าสุดครับ NPR 145สตัว115บวก30ก็ไปก็เป็น145เทอร์โบ พี่ทาเบิ่งน้ององุ่นนี่นะอยากเห็นแต่น้ององุ่นนี่แหละเรเดียน ปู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  ห่วยเด็กหน่อยมันจะใส่เนาะพี่น้องกัน เด็กหน่อยสองคนนะมาเบิ่งรถดำบ่ครับ กินข้าวเที่ยงแล้วบ่ล่ะนี่พวกมานั่งเฝ้ารถดำนี่ อยู่กับทีมงานนครบางเดชครับเมื่อนี้รวมเพิ่นคือเก่านะครับ รถผมมันไปเรื่อยๆเป็นเอ็ด ไปบนสุที่มาโหลด อยู่กับ SK 120-3 ครับ เจ้าทีเด็ดของ อาจารย์สายัน ขับโดยอาเจ เฉได้ครับเป็นคนขับไมโครเอง แต่ถามว่าเบิง NPR 115กอโบครับ เป็น145แล้วมั้ง ประมาณ เดี๋ยวผมถ่ายท้ายขั้นนี้ก่อน จังที่ เอาของเจ้าของไปลงเหลือขั้นนี้ แล้วก็ขั้นนี้แล้วจังรถผมครับแล้วก็จังโผผาดพี่ถ่าย รถรุ่นนี้ใส่ดินงามๆ กระบะ แคบเนาะกระบะมันแคบกว่ากัน ช่วงล้อเขามันแคบกว่ากระบะเขาก็เลยแคบเพราะว่าเทดินออก กาต่ออาร์ตกองกันนี่ ฐานดินเขาจะแคบกว่าเพราะว่าช่วง ความกว้างของเขามันบกว้าง115แคบกว่าพวกนี้ครับ อเมริกาที่กว้างกว่า ใส่ดินงามๆกระบะกับบ่ยาว ทั้งบ่ยาวทั้งแคบ ใส่บ่มันแบบหลายมัน เทออกกับเจ้าเกาะอยู่ มาแล้วครับ3 2 1ไป นี่สายบรรทมครับสายบรรทม ทีมงานสายบรรทมส่งเข้าประกวด FXZ 345ครับนี่สายบรรทม ผ่านครับโตโตลงไปไปโต ลงมา แจ๋ว มาเบิ่งครับ เดินหอมได้ โอ้เสียงเบรก เสียงถอยโดเรมอนครับ ถึงเอิงเอิงเอิง เดินหอบเลย หอบก็เล่งตีนให้เราด้วย มันหอบมาเสมอ เนี่ยถามมาเบิ่ง เครื่องมันใหญ่มันบ่ได้อัดแต่ว่าอยากหูว่าเรเดียนมันสิขวัดบ่ มันจะ แท้บ่ มาครับบานนี่ มาครับน้องสูงอย่างโตโต้ทำการแสดง เดียก้า คอมมันเร็ว 6 HD บ่ขวัดเว้ยขวัดเว้ย แต่ว่าเครื่องมันใหญ่ไม่มีปัญหาหรอกได้ครับผ่าน เห็นไหมครับยางเรเดียน ยางเรเดียนยางเรเดียนเรียบร้อย เอ้ ป้าป้า ฮะ บ่มันขวด มันขวดอัน หลายช็อตยังเว้ยเฮ็ด กูว่าอยู่เสียงประตูรถคือจังเปิดไผไปใส่ปะ เฮ้บเฮ้บเฮ้บเจ๊เจ๊มึงบอลหยังล่ะไปบอลให้หยังอ่ะโอ้ย